อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
ท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่คุยข่าวก่อนเที่ยงทางสถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนา WBTV ของเราในวันนี้นะครับผมวุฒิสารพนาลียังคงดำเนินรายการอยู่กับพระครูวินัยธรศิริวิทย์ปุญญศิริโกนะครับในช่วงนี้เรามีแขกผู้มีเกียรติท่านหนึ่งนะครับที่มาร่วมรายการท่านเป็นรองผู้อำนวยการของโรงพยาบาลสัมพันธ์จังหวัดนครปฐมนะครับซึ่งมีบทบาทในการที่จะช่วยในการบำบัดรักษาโรคภัยไข้เจ็บของประชาชนทั่วไปรวมทั้งพระภิกษุสงฆ์ด้วยนะครับท่านคือรองผู้อำนวยการท่านอรนิตชยันตระดิโรกครับสวัสดีครับท่านรองครับ
นมัสการค่ะพระคุณเจ้า
เจริญพร
ครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการโรคพระพุทธศาสนา เฉลิมพระเกียรติวัดยานนาวาค่ะ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับก่อนที่เราจะได้คุยกับท่านรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครปฐมโรงพยาบาลสัมพันธ์นะครับหรือรองส้มนะครับเรามี แขกผู้มีเกียรติอีกท่านหนึ่งที่อยู่ในสายนะครับซึ่ง เราได้กราบเรียนรบกวนท่านเพื่อที่จะได้ทราบทัศนะแล้วก็ความรู้สึกของท่านในสถานการณ์ของพระพุทธศาสนาในปัจจุบันนี้นะครับซึ่งกำลัง มี ข่าวที่ทุกคนทางชาวพุทธที่ต้องสนใจอยู่คือกรณีที่เกิดขึ้นกับวัดพระธรรมกายซึ่งรัฐบาลนั้นได้ใช้มาตรา 44 ในการเข้าไปตรวจค้นวัดพระธรรมกายนะครับซึ่งถือเป็นการใช้มาตรการที่ทางกฎหมายที่เข้มงวดครั้งแรกของประเทศไทยก็ว่าได้ในการที่จะไปจัดการกับกรณีของวัดพระธรรมกายซึ่งเป็นวัดในพระพุทธศาสนานะครับไม่ทราบท่านอาจารย์บรรจบบรรณรุจิท่านอยู่ในสายหรือยังครับ
ครับผมอยู่ในสายแล้วครับ
ครับกราบสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับผมวุฒิสารพนารียังอยู่กับพระอาจารย์พระครูวินัยธรศิริวิทย์ปุญญสิริโกครับท่านอาจารย์ครับ
ครับครับครับ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ครับท่านอาจารย์ในฐานะที่เป็นนักวิชาการทางพระพุทธศาสนาและก็เป็นผู้นำองค์กรสำคัญทางพระพุทธศาสนาท่านอาจารย์มีความรู้สึกอย่างไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ครับอาจารย์ครับ
ก็ผมห่วงว่าสถานการณ์นี้เนี่ยมันจะทำให้รัฐบาลนี้พบกับจุดจบนะครับ ผมขอพูดแรงเลยนะ
ครับอาจารย์ครับ
ผมว่าผมเป็นห่วงครับห่วงว่าสถานการณ์นี้จะทำให้รัฐบาลนี้พบกับจุดจบเร็วขึ้น
ครับ
เพราะว่ามันเป็นที่กระทบกระเทือนศรัทธาของชาวพุทธซึ่งแม้ว่า หลายคนจะไม่ชอบวัดพระธรรมกายก็ตามแต่ในภาพรวมแล้วมองดูแล้วคิดว่า น่าจะใช้น่าจะลำบากนะครับทำใจยอมรับกับสถานการณ์ลำบาก
ครับ
ในขณะที่บางศาสนาเนี่ย มีความผิดพลาดอะไรเยอะแยะ นะครับซึ่งร้ายแรงกว่าแต่ว่ารัฐบาลกลับไม่สนใจ
ครับอาจารย์
แต่ว่าในทางวัดพระธรรมกายเนี่ย ก็ยอมรับว่าแม้จะมีความผิดพลาดอยู่บ้างเนี่ย แต่คุณประการที่มีอยู่เยอะแก่ประเทศชาติและพระศาสนาเนี่ย รัฐบาลไม่ได้มองเลยนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นจุดนี้ผมก็ขอเรียนว่า รู้สึกเป็นห่วง นะเป็นห่วงรัฐบาล
ครับ
นะครับ
ที่อาจารย์มองในลักษณะนั้นมัน มีเหมือนกับจะมีสัญญาณอะไรบอกว่าจะมีเหตุการณ์ของความรุนแรงเกิดขึ้นหรือครับอาจารย์ครับ
คืออย่างนี้ครับว่าในเมื่อการทำงานนี้เป็นการทำลายขวัญ และกำลังใจของพระสงฆ์นะแล้วก็ชาวพุทธไปอย่างมากนะ
ครับ
จริงอยู่อาจจะมีบางชาวพุทธบางกลุ่มที่ชื่นชอบ แล้วก็ยั่วยุให้รัฐบาลได้ทำแต่ผมคิดว่าชาวพุทธอีกจำนวนมากเนี่ยก็จะเริ่มจะนำไปสู่ ความไม่มั่นใจในรัฐบาลนะครับผมเกรงว่าอย่างนั้นนะตรงนี้
ครับ ครับแล้วรัฐบาลเขาครับขออภัยครับอาจารย์
เพราะความเชื่อ ข้าเชิญ
ครับรัฐบาลทำไมมีความกล้าหาญในการที่จะทำถึงขนาดนี้ครับอาจารย์ครับ
นั่นสิฮะเราก็ตั้งคำถามกันอยู่มากมายนะ ว่าทำไม จึงเป็นเช่นนั้นแสดงว่า รัฐบาลจะต้องมีอะไรที่อยู่เบื้องหลัง ที่เหนือกว่ารัฐบาลซึ่งเราก็ไม่รู้ไง นะครับว่าอะไรนั่นคืออะไร แต่สรุปแล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นความเข้าใจผิด
ครับ
แล้วก็ความที่ไม่รู้ ความขาดความศรัทธาหรือความเสื่อมศรัทธา ในพุทธศาสนาหรือที่ไม่ตระหนักชัดไม่รู้แจ้งในพุทธศาสนาของรัฐบาลมากกว่า
ครับ
แล้วก็อาจจะเป็นการยั่วยุของกลุ่มคนบางกลุ่มที่รัฐบาลเชื่อถือไว้ใจ
ครับ
นะฮะซึ่งก็มีผู้คนใกล้หลายที่ไปใกล้ชิดกับรัฐบาลผู้นำเนี่ยก็เห็นมีอยู่ก็มีเอ่ยชื่อกันมาก็รู้จักก็เห็นภาพกันอยู่
ครับอาจารย์
คนกลุ่มนี้ก็จะมีบทบาทสำคัญในการที่
โย
พูดยั่วยุให้รัฐบาลได้ดำเนินการเรื่องนี้ครับ
ครับอาจารย์ครับ
โยมอาจารย์ขอถามนิดนึงว่า ตอนนี้เนี่ย เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเนี่ยเขาใช้มาตรา44ไม่ให้พระออกมาบิณฑบาตหรือออกมาแล้วไม่ให้กลับเข้าวัดนี่ทำได้เหรอ
ทำไม่ได้หรอกทำไม่ได้นี่
ในทางพระในทางสงครามก็ทำเหมือนกันได้เหรอ
นะผมถึงบอกว่าการกระทำนี้ซึ่งมันขัดศรัทธาความรู้สึกแม้กระทั่งการบิณฑบาตเป็นกิจวัตรของพระ
ครับ
ก็ทำไม่ได้แล้วนี่มันอะไรกันเพราะว่าเองพระสงฆ์เองเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะเริ่มคิดกันได้แล้ว
ครับ
ว่าจุดนี้มันเป็นอะไรกัน การที่พระสงฆ์ชาวพุทธเราต่างคนต่างอยู่ต่างวัดต่างอยู่กันเนี่ยในที่สุดมันเกิดการเบียดเบียนอย่างนี้ขึ้นเนี่ยเราจะทำยังไง
ครับแล้วอาจารย์ครับแล้วปกติการไปตรวจเติดแล้วไม่เจอท่านเจ้าวาดเนี่ยมันก็ต้องถอนกำลังออกจากวัดเพื่อให้พระสงฆ์ท่านอุบาสกอุบาสิกาทำกิจของฆราวาสของสมณะนะครับแล้วนี่ไปยึดตึกนี่มันจะเป็นไปได้เลยใน
คือเป้าหมายก็ต้องการจะล้มฮะมันทำไม่ได้หรอกแต่ว่ามันต้องการจะล้มวัดพระธรรมกาย
อ๋อ อ๋อล้มเลยเหรอครับเนี่ย
ล้มฮะต้องการล้มวัดพระธรรมกาย
อ๋อ
ครับครับ
ทำให้เป็นวัดสภาพร้างเลย
อ๋อ
ครับกับเรียนอาจารย์ครับในขณะเดียวกันถ้าเกิดเหตุการณ์อาจารย์มองว่ารุนแรงถึงขนาดนั้นเนี่ยนะครับทำไมวงการสงฆ์หรือว่าวงการ นักวิชาการพุทธศาสนาพุทธศาสนิกชนเนี่ยทำไมไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเลยครับอาจารย์ครับ
คืออย่างนี้ครับว่า ผมคิดว่าต้องถามคณะสงฆ์มากกว่านะว่าภัยขนาดนี้เนี่ยทำไมไม่ธรรมกายเป็นส่วนหนึ่งของคณะสงฆ์นะ
ครับ
จะถูกผิดอย่างไรเนี่ยคณะสงฆ์ก็ต้องเข้ามามีส่วนรับรู้มามีส่วนแก้ไข แล้วก็น่าจะต้องให้การช่วยเหลือ
ครับ
แต่ว่านี่กลับปล่อยให้ธรรมกายโดดเดี่ยวซึ่งเป็นเรื่องที่น่าตำหนิมาก แต่ผมคิดว่าแต่ผมเชื่อว่าการกระทำครั้งนี้ของที่แม้ว่าธรรมกายจะประสบเรียกว่าถูกทำจนพ่ายแพ้เนี่ยนะ
ครับอาจารย์
แต่ผมเชื่อว่ามันจะไป ปลูกฝังความอึดอัดใจให้แก่ชาวพุทธจำนวนมากและผมเชื่อว่าพระสงฆ์ ก็น่าจะตื่นตัวจากจุดนี้แล้วก็คิดต่อไปก็คงจะคิดการตอนนี้รัฐบาล อย่าภูมิใจในม.44 แต่
ครับ มันยังอยู่ในจุดที่เราสามารถที่จะทำให้เหตุการณ์มัน ไม่ไปสู่จุดที่อาจารย์กล่าวเมื่อสักครู่ได้ไหมครับทำยังไงมันจะยุติกันได้ด้วยดีครับอาจารย์
มันยังมีได้ถ้ารัฐบาลรู้สึกแล้วก็ถอย นะ
ครับ
ผมเชื่อได้ที่ผมพูดจากความรู้สึกจากประวัติศาสตร์ในพุทธศาสนานะ
ครับอาจารย์ครับ
เพราะว่า ผมว่าเป็นไปไม่ได้ที่คณะสงฆ์ทั่วประเทศจะไม่เจ็บแค้นจะไม่มีความรู้สึกอึดอัด
ครับ
แล้วก็พออัดมากเข้ามันก็ระเบิด นะ
ครับ
แล้วตรงนี้จะทำยังไง นะครับแล้วยังมีปัญหาอีกมากมายที่ชาวพุทธเนี่ยแคลงใจในรัฐบาลชุดนี้มาก นะ
ครับอาจารย์
เช่นการปล่อยให้ศาสนาหนึ่งทำงานได้อิสระจะสร้างอะไรที่ไหนก็ได้ นะครับตัวนี้ผมว่าก็ไปอยู่ในใจของชาวพุทธซึ่งเมื่อนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าถ้ามันไปจนระเบิดออกมาเนี่ย เราคงมองว่าชาวพุทธไม่กล้ารัฐบาลมีกำลังทหารอยู่ในมือ แต่เอาเข้าจริงแล้วผมคิดว่าณครั้งนี้ถ้ารัฐบาลยิ่งทำรุนแรงภาพมันออกไปจากทั่วโลก
ครับ
ผมว่าในที่สุดชาวโลกนั่นแหละจะมาช่วยกันจัดการนะครับตรงนี้ครับ
ครับ กว่าจะรอถึงเวลานั้นมันจะไม่สายเกินไปหรือครับอาจารย์ครับ
ก็ถ้าหากรัฐบาลจะสายมาเกินไปหรือไม่สายมันก็ต้องอยู่ที่รัฐบาลนะเพราะตอนนี้เขามีอำนาจที่สุดใครจะไปคุยกับรัฐบาลได้ล่ะ นะผมเชื่อว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองที่พยายามที่จะช่วยคลี่คลายปัญหานี้มีแต่รัฐบาลไม่ฟังไง
ครับอาจารย์
นะครับพอฟังคำให้สัมภาษณ์ของบุคคลสำคัญในรัฐบาลแล้ว ผมคิดว่าเหิมเกริมมากนะ
พระอาจารย์มีอะไรจะสอบถามพระอาจารย์ครับ
<laughs> ก็มีโอกาสจะเรียนเชิญอาจารย์ดรบรรจบมาสนทนาธรรมกันทางต่อหน้ากันดีกว่า
ครับ
อย่างนี้ผมคงไม่ต้องออกมั้งนะฮะฟังเฉพาะเสียงก็คงพอ
อ๋อ
ครับพระอาจารย์
<laughs> แล้วแต่สะดวกครับ
ก็ด้วยความเป็นห่วงต้องกราบขอบคุณอาจารย์ครับในสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ก็เราชาวพุทธก็คงมีความรู้สึกไม่แตกต่างกัน
ครับครับครับ ครับ ครับครับครับ
นะครับ ก็อาจารย์จะฝากอะไรเป็น ข้อคิดในช่วงสั้นๆนี้ครับอาจารย์ครับต้องกราบขอไป
ผมก็ฝากไปถึงคณะรัฐบาลนะว่ารัฐบาลได้ทำสถานการณ์ที่ลักษณะเป็นการเหมือนกับหลอกล่อเนี่ยมาหลายครั้ง แล้วในครั้งนี้เนี่ยก็เหมือนดูดีคือประกาศตั้งสมเด็จพระสังฆราชเสร็จแล้วพอตั้งเสร็จปั๊บก็เหมือนกับว่าเชิดชูพุทธนะ
ครับ
แต่พอสถานการณ์ที่ดีเกิดทำให้ชาวพุทธชื่นชมว่าชาวพุทธสบายใจไปปลอดไม่นานนะรัฐบาลก็สร้างปัญหาขึ้นมาอีกแล้ว
ครับ
ให้เกิดนะอย่าลืมว่า วัดธรรมกายเป็นวัดในพุทธศาสนาเจ้าว่าท่านจะดีชั่วอย่างไรเนี่ยเราไม่ได้แคร์ท่านมากนะแต่เราแคร์ความเป็นวัดของวัดพระธรรมกาย
ครับ ครับ
ความเป็นวัดในพระศาสนาที่ให้ความสงบและให้ที่พึ่งทางใจแก่ประชาชน สมาชิกธรรมกายมีเป็นแสนเนี่ยผมว่ามันบาดแผลในใจของชาวธรรมกายเนี่ยก็เยอะแต่เพียงแต่ว่าชาวธรรมกายเขาถูกฝึกมาให้เงียบสงบไง
ครับอาจารย์
ตอนนี้เหมือนกับเงียบสงบแต่ถ้าบาดแผลตัวนี้มันลึกแล้วถ้าเกิดมีใครที่ไปจับกระแสนี้ปลุกขึ้นมาแล้วให้เกิดความข้างแค้นกับรัฐบาลและตอบโต้เนี่ยรัฐบาลจะทำยังไง
ครับ
แล้วในที่สุดก็จะเอาไม่อยู่ ต้องระหกระเหินไปอยู่ต่างประเทศก็ได้
ครับอาจารย์
เราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นผมเองก็รักรัฐบาลนะเพราะว่าชอบใจในงานหลายเรื่อง
ครับ
ที่ท่านบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชนแต่ก็ไม่อยากจะให้ ใช้ความที่ประชาชนชื่นชอบนะมาจัดการกับวัดพระธรรมกายซึ่งมีคนส่วนหนึ่งที่เขาไม่ชอบเนี่ย
ครับ
นะผมก็คิดว่าไม่ถูกนะ
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณท่านอาจารย์บรรจบมณรุจิอย่างสูงเลยนะครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับโอกาสหน้าจะกลับรบกวนใหม่นะครับกลับขอบคุณครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับนั่นคือคำสัมภาษณ์ของท่านอาจารย์บรรจบบรรณรุจินักวิชาการทางพระพุทธศาสนานะครับแล้วก็ผู้นำองค์กรชาวพุทธ ที่สำคัญนะครับในปัจจุบันนี้หลายองค์กรเลยนะครับโดยอย่างเฉพาะอย่างยิ่งสภาสมาพันธ์ชาวพุทธอาเซียนแล้วก็ สมาคมนักวิชาการพุทธศาสนาด้วยนะครับก็ท่านให้ความห่วงใยในเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับวัดพระธรรมกายว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่ทีเดียวนะครับ